สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองจินตนาการตามนะครับ กลางดึกสงัดเลย ในเมืองหลวงของประเทศหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง สร้างความโกลาหลไปทั่วเลยครับ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ประธานาธิบดีของมหาอำนาจอีกซีกโลกก็โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย
เป็นภาพที่ช็อกโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพประธานาธิบดีของประเทศนั้น ถูกควบคุมตัวอยู่บนเรือรบ นี่ไม่ใช่พล็อตหนังนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นในเวเนซุเอลา กับการจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร โดยกองกำลังสหรัฐ คำถามคือ ปฏิบัติการสุดอุกอาจนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกครั้งนี้กันค่ะ เราจะพาไปสำรวจตั้งแต่ฉากหน้าที่สหรัฐอ้างว่าเป็นปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ไปจนถึงเอ่อฉากหลังที่อาจมีเรื่องของน้ำมันและดุลอำนาจโลกเป็นเดิมพัน เราจะมาไล่เรียงกันดูว่าจิ๊กซอว์แต่ละชิ้น ทั้งความขัดแย้งทางการเมืองภายใน หมายจับเก่า แล้วก็ยุทธการที่ชื่อว่า Operation Southern Spear เนี่ย มันถูกนำมาประกอบร่าง จนกลายเป็นการบุกจับผู้นำประเทศในครั้งนี้ได้อย่างไรค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ลำดับเหตุการณ์ในคืนนั้นเลยดีกว่าว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในเช้ามืดของวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คือชาวเมืองการากัสเนี่ยถูกปลุกด้วยเสียงระเบิดที่ดังติดต่อกันอย่างน้อย เจ็ด ครั้งเลยนะคะ ในหลายพื้นที่สำคัญรอบเมืองหลวง สร้างความตื่นตระหนกแล้วก็สับสนเป็นอย่างมากค่ะ
การโจมตีดูเหมือนจะมีการวางแผนมาอย่างดีเลยนะครับ ไม่ใช่การก่อการร้ายแบบไม่เลือกเป้าหมายใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แหล่งข่าวหลายแห่งยืนยันตรงกันเลยว่าเป้าหมายที่ถูกโจมตีล้วนเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่สำคัญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพฟอร์ทูนาซึ่งก็เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการกองทัพ แล้วก็มีฐานทัพอากาศลาคาลอตา สนามบินฮิเคโรเต ไปจนถึงเสาสัญญาณสื่อสารแล้วก็ท่าเรือสำคัญอย่างลาเกวรา
โอ้โห คือตัดแขนตัดขาทางทหารหมดเลย
ใช่ค่ะ ที่น่าทึ่งคือปฏิบัติการทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เป็นการโจมตีแบบสายฟ้าแลบที่เด็ดขาดมากๆเลยค่ะ
โห แค่ สามสิบ นาที ก็สามารถทำให้ระบบป้องกันของเมืองหลวงเป็นอัมพาตได้ แล้วข่าวชิ้นใหญ่ที่ตามมาก็คือการจับกลุ่มตัวประธานาธิบดีมาดูโรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และคนที่ออกมายืนยันข่าวนี้คนแรกก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเองเลยค่ะ เขาโพสต์ผ่าน Truth Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขา ประกาศเลยว่าประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร แล้วก็ภริยาถูกจับกุมและนำตัวออกจากเวเนซุเอลาแล้วเรียบร้อย
พร้อมกับภาพนั้น ภาพที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก
ยู เอส เอส Iwo Jima ของสหรัฐค่ะ
เป็นการประกาศศักดาแบบต้องอ้อมค้อมเลยนะครับ แล้วทางรัฐบาลเวเนซุเอลาที่เหลืออยู่ เขาว่ายังไงบ้างครับ
ฝั่งเวเนซุเอลาก็โกลาหลเลยค่ะ รองประธานาธิบดีเดลซีโรดริเกส ได้ออกแถลงการยอมรับว่าประธานาธิบดีและสตรีหมายเลขหนึ่งหายตัวไปจริง แล้วก็เรียกร้องให้สหรัฐแสดงสิ่งที่เรียกว่าหลักฐานว่ามีชีวิตอยู่ หรือ proof of life อะค่ะ
Proof of Life นี่มันศัพท์ที่ใช้ในคดีลักพาตัวเรียกค่าไถ่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ยินในบริบทนี้
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับประมุขของรัฐค่ะ
แล้วเรารู้ไหมครับว่าใครคือผู้ปฏิบัติการเบื้องหลังภารกิจที่เหลือเชื่อนี้ครับ
ข้อมูลจากสื่อใหญ่อย่าง ซี บี เอส News ระบุค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า เป็นปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษระดับท็อปของสหรัฐค่ะ
ก็คือ Delta Force
ใช่ค่ะ Delta Force ซึ่งเป็นหน่วยที่ขึ้นชื่อเรื่องปฏิบัติการลับที่มีความเสี่ยงสูง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือหน่วยสนับสนุนค่ะ พวกเขาคือหน่วยบินปฏิบัติการพิเศษที่ หนึ่งร้อยหกสิบ
หรือที่รู้จักกันในฉายา Night Stalkers ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Night Stalkers
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะครับ หน่วยนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ความพิเศษของ Night Stalkers ก็คือความสามารถในการบินเฮลิคอปเตอร์แทรกซึม ในเวลากลางคืนแบบที่แทบจะไม่มีใครตรวจจับได้เลยค่ะ คือเขาจะบินต่ำกว่าระดับเรดาร์ ในความมืดสนิท การที่สหรัฐเลือกใช้หน่วยนี้ร่วมกับ Delta Force มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่การบุกโจมตีธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการลักพาตัวแบบไร้ร่องรอย ที่วางแผนมาเพื่อเข้าออกให้เร็วที่สุด ก่อนที่กองทัพเวเนซุเอลาจะทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำค่ะ
ฟังดูเหมือนฉากในหนังจริง ๆ ครับ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สหรัฐทำแบบนี้กับผู้นำในละตินอเมริกานะครับ มันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์บุกปานามาเพื่อจับกลุ่มนายพลมานูเอล นอริเอกาเมื่อประมาณ สามสิบหก ปีก่อนไม่ผิดเลยครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ และมันก็ชี้ให้เห็นว่าปฏิบัติการฟ้าแลบในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่มันมีเบื้องหลังและแรงจูงใจที่ซับซ้อนกว่านี้เยอะ ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากยุทธการที่ชื่อว่า Operation Southern Spear ค่ะ
โอเคครับ มาขยายความตรงนี้กันดีกว่า Operation Southern Spear มันคืออะไรครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
Operation Southern Spear หรือปฏิบัติการหอกแดนใต้ เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยสหรัฐประกาศว่านี่คือปฏิบัติการเพื่อปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ และการค้ายาเสพติดในภูมิภาคแคริบเบียน ซึ่งก็ฟังดูสมเหตุสมผลในตอนแรกนะคะ
แต่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหรัฐเริ่มเสริมกำลังทหารและเรือรบเข้ามาในพื้นที่อย่างมีนัยสำคัญ และพอถึงเดือนกันยาก็เริ่มปฏิบัติการที่แข็งกร้าวขึ้นมาก คือการเข้าโจมตีเรือที่ต้องสงสัยว่าลักลอบขนยาเสพติด
อืมฮึ
โดยอ้างว่าเป็นเรือที่ทำงานให้กับรัฐบาลเวเนซุเอลาโดยตรง ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่า ปฏิบัติการเหล่านี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า แปดสิบ รายเลยค่ะ
นั่นคือการยกระดับความขัดแย้งที่รุนแรงมากนะครับ จากแค่การปราบปรามกลายเป็นการปะทะโดยตรงเลย แล้วมันก็มีอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่สำคัญ คือการประกาศให้แก๊งในเวเนซุเอลาเป็นองค์กรก่อการร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ รัฐบาลทรัมป์ได้ประกาศให้แก๊งอาชญากรรมใหญ่ สอง กลุ่มในเวเนซุเอลา คือ Tren de Aragua และ Cartel de los Soles เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างชาติ หรือ เอฟ ที โอ แต่จุดที่พีคที่สุดคือ สหรัฐกล่าวหาอย่างเป็นทางการว่า ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร คือผู้นำของกลุ่ม Cartel de los Soles ด้วยตัวเองค่ะ
เดี๋ยวสิครับ จริงเหรอครับ คือนั่นเท่ากับว่าสหรัฐไม่ได้แค่กล่าวหาว่ารัฐบาลมาดูโรคอร์รัปชันหรือให้การสนับสนุนอาชญากร แต่กำลังบอกว่าตัวประธานาธิบดีคือหัวหน้าแก๊งก่อการร้ายค้ายาเสพติดเลยนะครับ นี่เป็นการปูทางไปสู่ขั้นตอนต่อไปอย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การแปะป้ายให้มาดูโรเป็นผู้ก่อการร้าย มันเปลี่ยนกรอบของปัญหาไปโดยสิ้นเชิง และในขณะเดียวกันสถานการณ์การเมืองภายในเวเนซุเอลาก็สุกงอมพอดี ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศให้มาดูโรเป็นผู้ชนะ แต่ฝ่ายค้านที่นำโดยมาเรียคอรินามาชาโดก็ไม่ยอมรับผล และอ้างว่าผู้สมัครของฝ่ายตนต่างหากที่ชนะอย่างถล่มทลาย ความขัดแย้งภายในประเทศที่รุนแรงนี้เอง ที่กลายเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบให้สหรัฐใช้เป็นเหตุผลในการปิดล้อมทางทะเล ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford เข้ามาประชิด และเริ่มปฏิบัติการลับของ ซี ไอ เอ ในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในทุกมิติเลย ทั้งทางทหาร ทางกฎหมายแล้วก็ทางการเมือง ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องข้อกฎหมายกันหน่อยครับ สหรัฐพยายามจะบอกว่านี่ไม่ใช่การทำสงคราม แต่เป็นการบังคับใช้กฎหมาย มันฟังดูย้อนแย้งมากๆเลยนะครับ
ย้อนแย้งมากค่ะ แต่นี่คือกลยุทธ์ทางกฎหมายที่แยบยลของสหรัฐนะคะ พวกเขาไม่ได้อ้างอำนาจตามกฎหมายสงคราม แต่กลับไปปัดฝุ่นหมายจับที่ออกโดยศาลแขวงนิวยอร์กใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อหาที่เรียกว่าการก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือ narco-terrorism ซึ่งเป็นข้อหาที่มีต่อตัวมาดูโรอยู่แล้วค่ะ
หมายจับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยเหรอครับ แล้วคำว่า narco-terrorism นี่มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ครับ
Narco-terrorism คือการผสมคำระหว่าง narcotics ที่แปลว่ายาเสพติดกับ terrorism ที่แปลว่าการก่อการร้ายค่ะ มันเป็นข้อกล่าวหาที่ทรงพลังมาก เพราะมันเชื่อมโยงการค้ายาเสพติดเข้ากับการสนับสนุนการก่อการร้ายทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวหามีสถานะเทียบเท่ากับผู้ก่อการร้ายสากล ซึ่งเปิดช่องให้สหรัฐสามารถใช้มาตรการรุนแรง ในการไล่ล่าได้ทั่วโลกค่ะ อัยการสูงสุดแพมบอนดีถึงกับออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า มาดูโรและภรรยาจะได้เผชิญกับกระบวนการยุติธรรมของอเมริกาอย่างถึงที่สุด บนแผ่นดินอเมริกันในศาลอเมริกันค่ะ
แต่ในมุมมองของกฎหมายระหว่างประเทศ การส่งทหารบุกเข้าไปจับผู้นำของอีกประเทศหนึ่งแบบนี้ มันผิดกฎหมายอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ เป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง
ถ้ามองตามกฎบัตรสหประชาชาติ และหลักกฎหมายระหว่างประเทศทั่วไป แน่นอนว่าผิดเต็มๆค่ะ รัฐบาลหลายประเทศทั้งฝรั่งเศส จีน หรือแม้กระทั่งสหประชาชาติเอง ก็ออกมาประณามว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ในทางปฏิบัติศาลของสหรัฐเองกลับมีหลักการที่รองรับการกระทำแบบนี้อยู่ค่ะ
หลักการอะไรครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
เขาเรียกมันว่าหลักการ Kerr Frisbee Doctrine ค่ะ เป็นหลักกฎหมายที่มีมานานกว่าร้อยปีแล้วในสหรัฐ ซึ่งสาระสำคัญของมันก็คือศาลมีเขตอำนาจในการพิจารณาคดีอาญาได้ โดยไม่จำเป็นต้องสนใจว่าผู้ต้องสงสัยถูกนำตัวมาขึ้นศาลด้วยวิธีที่ถูกกฎหมายหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ให้ผมทวนความเข้าใจหน่อย นั่นหมายความว่าในทางกฎหมายของสหรัฐเอง เขาสามารถลักพาตัวผู้นำต่างชาติมา แล้วศาลของเขาก็จะบอกว่า อืม ในเมื่อเขามาอยู่ที่นี่แล้ว ก็เริ่มพิจารณาคดีได้เลยอย่างนั้นเหรอครับ
เป็นการสรุปที่ตรงไปตรงมาและถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายที่สร้างข้อถกเถียงอย่างมาก นักวิจารณ์มองว่ามันการเป็นการเปิดช่องให้เกิดการลักพาตัวข้ามชาติอย่างถูกกฎหมาย หรือ legalized kidnapping แต่ศาลสหรัฐก็ยึดถือหลักการนี้มาตลอดค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ แต่แน่นอนว่านอกจากเหตุผลเรื่องยาเสพติดและกฎหมายแล้ว มันต้องมีเรื่องของผลประโยชน์อื่นที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ซึ่งเมื่อพูดถึงเวเนซุเอลา มันก็หนีไม่พ้นเรื่องน้ำมันใช่ไหมครับ
เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เวเนซุเอลามีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วว่ามากที่สุดในโลก มากกว่าซาอุดีอาระเบียด้วยซ้ำ และประธานาธิบดีทรัมป์เองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยมาโดยตลอด ถึงความสนใจในอุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลา และหลังจากปฏิบัติการจับกุมมาดูโรสำเร็จ เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อทันทีเลยค่ะว่า สหรัฐจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากในเรื่องนี้
อืม ก็คือส่งสัญญาณชัดเจนเลย
ใช่ค่ะว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องพลังงาน คืออีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการครั้งนี้
สรุปคือใช้ข้อหาค้ายาเสพติดเป็นฉากหน้า ใช้หลักการ Kerr Frisbee เป็นเครื่องมือทางกฎหมาย เพื่อบรรลุเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจเรื่องน้ำมัน เป็นแผนที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ แล้วปฏิกิริยาจากทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างครับ เสียงส่วนใหญ่คงไม่เห็นด้วยแน่ ๆ
ใช่ค่ะ การจับกุมประมุขของรัฐที่ยังอยู่ในตำแหน่งแบบนี้สร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงมากค่ะ ปฏิกิริยาจากนานาชาติส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางประณามอย่างรุนแรงค่ะ มหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียออกมาตอบโต้อย่างหนักหน่วง บอกว่านี่คือการกระทำเยี่ยงโจรสลัดเลย แม้แต่พันธมิตรของสหรัฐอย่างฝรั่งเศสก็ยังออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย สหประชาชาติก็แสดงความกังวลอย่างยิ่ง ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างโคลอมเบียก็เรียกตรงๆเลยว่าการรุกรานค่ะ
แล้วในสหรัฐเองล่ะครับ เสียงแตกไหม หรือว่าเป็นเอกฉันท์ในการสนับสนุนรัฐบาลครับ
โอ้โห ในสหรัฐนี่เสียงแตกเป็นสองฝ่ายแบบชัดเจนสุดๆ เลยค่ะ สะท้อนให้เห็นความแตกแยกทางการเมืองภายในประเทศได้เป็นอย่างดี ฝั่งพรรครีพับลิกันส่วนใหญ่ โดยเฉพาะสมาชิกรัฐสภาอย่างลิซ่าแมคเคลนออกมากล่าวชื่นชมทรัมป์อย่างออกนอกหน้าเลยค่ะ เธอบอกว่านี่แหละคือภาวะผู้นำที่แท้จริง
ส่วนฝั่งเดโมแครตก็คงจะมองตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ สมาชิกพรรคเดโมแครตอย่างรูเบน กาเลโก ออกมาเรียกปฏิบัติการนี้ว่าเป็นสงครามที่ผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจในมุมของเดโมแครตคือ พวกเขาไม่ได้ปกป้องมาดูโรนะคะ แต่พวกเขากำลังตั้งคำถามถึงอำนาจของประธานาธิบดีในการสั่งการปฏิบัติการทางทหาร โดยไม่ผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าสำหรับนักการเมืองอเมริกันบางส่วน เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเวเนซุเอลาเลย แต่มันคือการต่อสู้เรื่องการถ่วงดุลอำนาจภายในประเทศของตัวเอง ฝ่ายหนึ่งอยากเห็นประธานาธิบดีที่เด็ดขาด อีกฝ่ายก็กลัวประธานาธิบดีที่จะก่อสงครามได้ตามอำเภอใจ
ใช่เลยค่ะ แล้วท่ามกลางเกมการเมืองของมหาอำนาจเหล่านี้ คนที่น่าจะได้รับผลกระทบที่สุดก็คือประชาชนชาวเวเนซุเอลาเอง
นั่นสิครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าปฏิกิริยาของคนในชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ
หลากหลายมากค่ะ ในกรุงการากัสกลุ่มผู้สนับสนุนมาดูโรก็ออกมาเดินขบวนประท้วงตามท้องถนน เรียกร้องให้สหรัฐปล่อยตัวผู้นำของพวกเขาทันที แต่ในขณะเดียวกันที่เมืองโดรัลรัฐฟลอริดา ซึ่งได้ชื่อว่าโดรัลซูเอลาเพราะเป็นชุมชนชาวเวเนซุเอลาที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ บรรยากาศกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงค่ะ ผู้คนออกมาเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก มีการโบกธงจุดพลุราวกับเป็นวันประกาศอิสรภาพเลยค่ะ
อือหือ
ส่วนผู้นำฝ่ายค้านอย่างมาเรียคารินามาชาโด ซึ่งลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ก็ได้ออกแถลงการสั้นๆ แต่ทรงพลังว่าสิ่งที่ต้องเกิดมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
เป็นภาพที่สะท้อนความแตกแยกภายในชาติเวเนซุเอลาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ จากปฏิบัติการจู่โจมยามวิกาลสู่การจับกุมประธานาธิบดี และการถกเถียงเรื่องความชอบธรรมที่ดังก้องไปทั่วโลก นี่คือสถานการณ์ที่ซับซ้อนและน่าจะยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอนครับ
อาจไม่ใช่แค่ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นแล้วจบไป แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าหลักการมอนโรฉบับใหม่ หรือบางคนก็เรียกว่า Donroe Doctrine ซึ่งเป็นการเล่นคำผสมระหว่างทรัมป์กับมอนโรค่ะ
หลักการมอนโร นั่นคือหลักการต่างประเทศของสหรัฐเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ที่บอกว่าทวีป
อเมริกาเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐ แล้วก็ห้ามชาติยุโรปเข้ามายุ่งเกี่ยวใช่ไหมครับ แล้ว Donroe Doctrine นี่มันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
แนวคิดหลักคล้ายกันค่ะ คือการประกาศว่าซีกโลกตะวันตกเป็นสนามหลังบ้านของสหรัฐ แต่บริบทมันเปลี่ยนไปค่ะ ศัตรูไม่ใช่จักรวรรดิยุโรปเหมือนในศตวรรษที่ สิบเก้า แล้ว แต่เป็นจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เข้ามามีอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างสูงในละตินอเมริกา
Donroe Doctrine จึงอาจหมายถึงการที่สหรัฐ พร้อมจะกลับมาใช้กำลังทางทหารอย่างเต็มรูปแบบเพื่อคานอำนาจ และอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้อย่างจริงจังอีกครั้ง
เหมือนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู บายเจ้าโลกแบบนี้ จะส่งผลต่อระเบียบโลกที่เปราะบางอยู่แล้ว ในปัจจุบันไปในทิศทางไหนครับ
เป็นคำถามที่เราทุกคนคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขอบคุณที่ร่วมเจาะลึกไปกับเราในวันนี้ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าติดตามอย่างยิ่ง หากชื่นชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ